ค่ะชุดซ่อมคลัตช์บนกันต่อเลยนะคะ ชุดซ่อมคลัตช์บนตัวนี้ของ Honda นะคะ เอ่อ เอส เค หกหนึ่งหกหนึ่งหนึ่ง ห้าทับแปด นะคะ เป็นของ Seiken นะ ก็ตามที่เห็นนะคะ มาเปิดดูกันก่อนค่ะ ยางกันฝุ่นนะคะ โอเค ปิ่นล็อกกับยางกันฝุ่น จะมีนะคะยางลูกยางนะคะ ลูกยางเขาจะมีสองตัวนะคะ ตัวนี้หนึ่งตัว แล้วก็ตัวนี้อีกหนึ่งตัวนะคะ จะมีลูกยางสองตัว เป็นโครเมียมนะคะ ลูกสูบจะเป็นโครเมียม สิบหกมิล สิบหกมิลนะคะ แล้วก็วัดนะคะ ความยาว จุดนี้นะคะ ตามเลยนะคะ ตามที่ทางร้านวัดให้ดูเลยนะคะ อยู่ที่ สามสิบสาม มิล แล้วก็สเต็ปที่สองนะคะ ความยาวของลูกสูบทั้งหมด สี่สิบหก มิล แล้วก็รวมสปริงด้วยนะคะ ทั้งหมดเลย อยู่ที่ แปดสิบเก้า มิลค่ะ ค่ะ ตามนี้เลยนะคะ อ่า ดูนะคะ ดูให้ชัดๆก่อนนะคะ จะได้มั่นใจ